ถ้าคุณเปิดสารบัญของพระคัมภีร์คริสเตียนก็จะพบว่าเนื้อหาราว3 ใน 4 ของพระคัมภีร์จะถูกเรียกว่าพันธสัญญาเดิม ถ้าดูที่ชื่อพระธรรมในพันธสัญญาเดิมก็จะพบว่ามีทั้งหมด 39 เล่ม โดยจัดกลุ่มได้ 4 หมวด พระธรรม 5 เล่มแรกถูกเรียกว่าเบญจบรรณ จากนั้นก็ตามมาด้วยหมวดประวัติศาสตร์ หมวดบทกวี และสุดท้ายคือหมวดผู้เผยพระวจนะ ดูเผินๆเรื่องนี้เข้าใจได้ง่าย แต่ที่จริงแล้วนี่เป็นเรื่องซับซ้อนและน่าสนใจกว่านี้มาก พันธสัญญาเดิมที่ถูกร้อยเรียงให้เป็นเหมือนหนังสือเล่มเดียวนี้ เป็นธรรมเนียมของคริสเตียนยุคหลัง โดยแนวคิดที่ถูกพัฒนาขึ้นหลังจากยุคของพระเยซูและอัครทูต ตามธรรมเนียมของชาวยิวโบราณ พระธรรมแต่ละเล่มเป็นหนังสือม้วนหนึ่งม้วนที่แยกกัน แต่ทั้งหมดถูกรวมเรียกว่าทานัค และในทานัคก็มีการจัดหมวดหมู่ไว้ 3 กลุ่ม คำว่าทานัคเกิดจากการนำอักษรย่อภาษาฮีบรูของคำว่าโทรา ซึ่งหมายถึงคำสอน เนวีอิม ซึ่งหมายถึงผู้เผยพระวจนะ และเคทูวีม ซึ่งหมายถึงข้อเขียน ทานัคประกอบไปด้วยพระธรรมเล่มต่างๆ เหมือนกับพันธสัญญาเดิมของคริสเตียน แต่จัดเรียงไม่เหมือนกัน โทรานั้นเหมือนกันกับเบญจบรรณ ทว่าหมวดผู้เผยพระวจนะนั้น ประกอบไปด้วยพระธรรม4 เล่ม ที่เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ และพระธรรมอีก 15 เล่ม ที่ถูกตั้งชื่อตามผู้เผยพระวจนะ หลังจากนั้นก็เป็นหมวดข้อเขียน ซึ่งเป็นการรวบรวมบทกวีและข้อเขียนต่างๆ รูปแบบการจัดเป็น3หมวดแบบนี้เป็นวิธีที่เก่าแก่มากๆ ซึ่งถูกกล่าวถึงในงานเขียนยิวโบราณอย่างในหนังสือม้วนที่ทะเลตาย ในหนังสือปัญญาของบุตรศิรา หรือแม้กระทั่งพระเยซูชาวนาซาเรตเองก็กล่าวถึง สาเหตุที่จัดเป็น3หมวดเช่นนี้ ก็เพราะเนื้อหาของหนังสือม้วนแต่ละเล่มสอดคล้องอ้างโยงถึงกันเองแบบนี้ หากสังเกตดูจะพบว่าเนื้อหาแต่ละเล่มได้ถูกเชื่อมโยงถึงกันด้วยการอ้างอิงเนื้อหาของเล่มอื่น จนกลุ่มเนื้อหานี้ได้ประสานกันเป็น3หมวด แล้วใครกันที่เอาหนังสือม้วนเหล่านี้มารวมกัน นี่เป็นกระบวนการที่ยาวนาน กรณีผู้เขียนเป็นคนโด่งดังก็จะถูกระบุชื่อไว้ เช่นโมเสสหรือดาวิด แต่ผู้เขียนส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นบุคคลนิรนาม ในพระคัมภีร์คนเหล่านี้เพียงถูกเรียกว่าอาลักษ์หรือผู้เผยพระวจนะ หนังสือม้วนเหล่านี้ค่อยๆถูกรวบรวมตลอดประวัติศาสตร์ของอิสราเอล โดยเริ่มจากเหล่าอาลักษ์ผู้เผยพระวจนะ รวบรวมเรื่องราวในยุคแรก รวมทั้งบทกวี และนำเข้ามาผนวกกันเป็นงานชิ้นที่ใหญ่ขึ้น จากนั้นจึงเรียบเรียงเนื้อหาทั้งหลายจนกลายเป็นชุดม้วนหนังสือ อันเป็นเอกภาพที่เรียกว่าทานัค เนื้อหาในพระธรรมสดุดี และหมวดผู้เผยพระวจนะจะสื่อชัดว่าเหล่าอาลักษ์ผู้เผยพระวจนะนี้เชื่อว่าพระวิญญาณของพระเจ้าได้นำพวกเขาตลอดกระบวนการ เพื่อพระเจ้าจะตรัสกับประชากรของพระองค์ ผ่านทางถ้อยคำของมนุษย์เหล่านี้ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาหวงแหนข้อเขียนเหล่านี้ รวมทั้งยังศึกษาและรวบรวมข้อเขียนเหล่านี้ให้เป็นเอกภาพ เราไม่รู้ชัดว่ากระบวนการนี้เสร็จสิ้นเมื่อไหร่ แต่ก็น่าจะเสร็จในช่วงไม่กี่ร้อยปีก่อนเวลาของพระเยซู ทานัคที่รวบรวมเสร็จสิ้นแล้วได้สื่อถึงการตีความประวัติศาสตร์อิสราเอลในลักษณะคำพยากรณ์อันสำแดงถึงพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะช่วยทั้งโลกให้รอด เราไม่อาจจะอธิบายทานัคให้ครบถ้วนในวิดีโอเดียวแต่การได้เห็นภาพรวมว่าหนังสือม้วนเหล่านี้สื่อถึงอะไรก็ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้มาก โทราเริ่มต้นด้วยพระเจ้าทรงสร้างและอวยพรพื้นที่ขนาดใหญ่นั่นคือโลกแสนดีของเราและพระเจ้าก็ได้มอบโลกให้กับสิ่งทรงสร้างที่สะท้อนถึงพระฉายของพระองค์นั่นคือมอบให้มนุษย์หรือภาษาฮีบรูก็คืออาดัมพระเจ้าแต่งตั้งมนุษย์ให้ปกครองโลกในฐานะราชาและราชินีแห่งสรรพสิ่งทรงสร้างคำถามก็คือพวกเขาจะวางใจในพระปัญญาของพระเจ้าในการแยกแยะดีชั่วหรือยึดอำนาจนี้และกำหนดเองว่าสิ่งใดดีหรือชั่วแต่ยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่อยู่กับมนุษย์คืองูลึกลับมันกบฏต่อพระเจ้าและล่อลวงมนุษย์ให้ก่อกบฏอย่างโง่เขลาต่อพระกรุณาของพระเจ้าผลก็คือมนุษย์ถูกแยกออกจากแหล่งแห่งชีวิตของพระเจ้าและพลัดพรากจากสวนแห่งพระพรให้ตายอยู่ในถิ่นทุรกันดารแสนอันตรายจากจุดนั้นมนุษยชาติก็แพร่ออกไปและชอบกำหนดกันเองว่าสิ่งใดดีชั่วและทุกอย่างก็จมดิ่งลง และเขาสร้างสารพัดเมืองที่กดขี่ข่มเหงผู้คนอย่างโหดร้ายจนกลายเป็นที่มาของเมืองชื่อว่าบาบิโลนซึ่งมนุษย์ยกตัวเองขึ้นเป็นพระเจ้าตอนนี้โครงเรื่องความขัดแย้งในพระคัมภีร์ก็ปรากฏชัดพระเจ้าต้องการจะอวยพรโลกของพระองค์และปกครองโลกผ่านทางมนุษย์แต่มนุษย์กลับมาเป็นปัญหาเสียเองพวกเขาอยู่ใต้อิทธิพลของมารพวกเขาโง่เขลาตามืดมัวและกำลังมุ่งไปสู่ความพินาศทั้งหมดนี้นำไปสู่ทางออกของพระเจ้าคือเราต้องการมนุษย์แบบใหม่ ดังนั้นพระเจ้าจึงสัญญาว่าจะมีมนุษย์ใหม่ผู้ซึ่งไม่พ่ายแพ้งูอันที่จริงแล้วเขาจะขยี้งูและถูกงูขยี้ด้วยจากตรงนี้เรื่องราวก็โยงถึงเชื้อสายตามพระสัญญาจากชายหญิงคู่หนึ่งชื่ออับราฮัมและซาราพระเจ้ามอบพระพรให้แก่พวกเขาแบบเดียวกับที่มอบให้มนุษย์ในตอนแรกดังนั้นพวกเขาจึงออกมาจากบาบิโลนไปยังดินแดนใหม่ที่เป็นเหมือนสวนดังที่พระเจ้าสัญญาว่าจะประทานให้ครอบครัวนี้ จากนั้นก็เป็นเรื่องราวครอบครัวของอับราฮัมมี3รุ่นอับราฮัมอิสอัคและยาโคบจากนั้นจึงตามมาด้วยลูกชาย12คน เราเปี่ยมความหวังจนเราได้อ่านพบเรื่องความล้มเหลวและใช้การไม่ได้ของครอบครัวนี้พวกเขาโกหกโกงและเกือบจะฆ่ากันยังไม่นับเรื่องอื้อฉาวทางเพศแต่คุณจะคาดหวังอะไรหลังจากเกิดเรื่องในสวนล่ะพวกเขาเป็นแค่มนุษย์สุดท้ายแล้วครอบครัวของอับราฮัมก็พลัดถิ่นไปอยู่ในอียิปต์ ความล้มเหลวมากมายในครอบครัวอับราฮัมเป็นเหมือนฉากหลังมืดมนให้กับเหตุการณ์สุขใสเรืองรองประปรายในเรื่องนี้พระเจ้ายังมั่นคงกับคนเหล่านี้อยู่พระองค์ถึงกับให้สัญญานิรันดร์กับพวกเขาหรือที่เรียกว่าพันธสัญญาว่าพระองค์จะช่วยและอวยพรมนุษยชาติผ่านพวกเขา ไม่รู้ชัดว่าพระองค์จะทำยังไงแต่ครอบครัวของอับราฮัมก็มาถึงจุดสูงสุดเมื่อเขาหยุดวางแผนอย่างเห็นแก่ตัวและวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าด้วยความเชื่อสุดขีดจากนั้นครอบครัวก็เจริญสุดท้ายพวกเขาต้องตกเป็นทาสในอียิปต์และเราก็ได้พบตัวละครหลักอีกคนหนึ่งในโทรานั่นคือโมเสสพระเจ้ายกโมเสสให้มีบทบาทในการปลดปล่อยชาวอิสราเอลและนำพวกเขาไปยังภูเขาที่ซึ่งพวกเขาถูกเชื้อเชิญให้ทำพันธสัญญาแห่งความสัมพันธ์กับพระเจ้าพวกเขาได้รับเงื่อนไข613ข้อเกี่ยวกับความสัมพันธ์นั้นเป็นแนวทางที่ช่วยให้พวกเขาเป็นมนุษย์แบบใหม่ที่สามารถเป็นตัวแทนของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อให้โลกนี้ได้เห็นและโมเสสเป็นคนประสานให้เรื่องทั้งหมดนี้เป็นจริงเพราะเขายอดเยี่ยมมากเขาเป็นสุดยอดผู้เผยพระวจนะที่กล่าวถ้อยคำของพระเจ้าแก่อิสราเอลเขาเป็นปุโรหิตซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเขาต่อพระเจ้าอีกทั้งยังถูกเรียกว่าเป็นกษัตริย์นั่นคือผู้นำชาวอิสราเอลและช่วยพวกเขาในยามเดือดร้อนแต่เมื่อโทราดำเนินไปชาวอิสราเอลก็ล้มเหลวครั้งใหญ่ พวกเขาละเมิดพันธสัญญาและแม้กระทั่งโมเสสเองก็กบฏต่อพระเจ้าอันที่จริงแล้วโทราจบลงด้วยคำทำนายของโมเสสที่บอกว่าอิสราเอลจะยังล้มเหลวต่อไปเมื่อพวกเขาเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาและสุดท้ายพวกเขาจะต้องพลัดถิ่นอีกครั้งแต่เขาก็หวังว่าพระเจ้าจะทำให้พระสัญญาที่จะช่วยอิสราเอลให้สำเร็จวันหนึ่งพระองค์จะปกคลุมความล้มเหลวของพวกเขาพระองค์จะรักษาใจที่เห็นแก่ตัวของพวกเขาเพื่อพวกเขาจะสามารถรักพระเจ้าและมีชีวิตได้อย่างแท้จริงจากนั้นโมเสสก็ตายลงประโยคสุดท้ายในม้วนหนังสือโทรานั้นน่าประหลาดใจมากเนื้อหามองไปในอนาคตข้างหน้าแล้วเราก็ได้ยินคำพยากรณ์จากเหล่าอารักษ์ผู้รวบรวมทานัคพวกเขามองย้อนกลับมายังเรื่องราวของโมเสสจากมุมมองของตัวเองและสะท้อนให้เราเห็นว่าในประวัติศาสตร์ไม่มีผู้เผยพระวจนะใดเหมือนโมเสสอีกเลยผมอยากให้มีคนแบบเขาสักคนจังที่จะเป็นทั้งผู้เผยพระวจนะปุโรหิตกษัตริย์แล้วจากนั้นเราก็ไปถึงหมวดเนวีอีมซึ่งประกอบไปด้วย2หมวดย่อยหมวดแรกคือผู้เผยพระวจนะช่วงต้นเป็นเรื่องเล่า4เรื่องเกี่ยวกับอิสราเอลในแผ่นดินพันธสัญญาซึ่งเล่าโดยมุมมองของผู้เผยพระวจนะในยุคถัดมาเรื่องราวเริ่มต้นด้วยดีภายใต้การนำของโยชูวาเราพบว่าเขาเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จเพราะเขาได้ใคร่ครวญพระคัมภีร์ทั้งกลางวันและกลางคืนเหมือนโมเสสแต่ในที่สุดโยชูวาเองก็ล้มเหลวเป็นจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวจนไปสู่การทำลายตนเองของอิสราเอลอย่างที่โมเสสและเรื่องราวในสวนได้ทำนายไว้เรื่องเหล่านี้เน้นที่ความล้มเหลวของเหล่ากษัตริย์บรรดาผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตทั้งหลายของอิสราเอลว่าพวกเขาโกหกโกงเข่นฆ่ากันและไหว้รูปเคารพอย่างไรนี่เหมือนการฉายภาพความล้มเหลวของบรรพบุรุษซ้ำเพียงแต่โชคเลือดกว่าและยาวนานกว่าแต่ก็ยังมีจุดสุขใสเรืองรองอยู่บ้างพระเจ้าย้ำพันธสัญญาของพระองค์ที่ว่าพระองค์จะทรงอวยพรมนุษย์ผ่านทางมนุษย์ใหม่ จะมีกษัตริย์จากเชื้อสายของดาวิดแล้วคุณก็ได้พบเรื่องราวของบางคนเช่นดาวิดหรือซาโลมอนพวกเขามีช่วงเวลาที่เป็นเหมือนกับอับราฮัม คือเมื่อพวกเขาวางใจในพระเจ้า แต่สิ่งนั้นก็ไม่ยืนยาว คุณก็คงรู้ดีอยู่แล้วว่า ครอบครัวอับราฮัมจบลงในที่ซึ่งพวกเขาเริ่มต้น นั่นคือพ่ายแพ้และพลัดถิ่นไปบาบิโลน แต่โปรดจำไว้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกเล่าจากมุมมองของผู้เผยพระวจนะในยุคหลัง และพวกเขารู้ว่าการตกไปเป็นเชลยนี้ยังไม่ใช่จุดจบ ดังนั้นแล้ว พวกเขาจึงออกแบบวิธีเล่าเรื่องในอดีตของอิสราเอลให้ชี้ไปยังความหวังในอนาคต เมื่อพระเจ้าช่วยกู้ประชากรของพระองค์ออกจากบาบิโลน พระองค์จะส่งกษัตริย์องค์ใหม่ที่จะเป็นเหมือนโมเสส ดาวิด และซาโลมอน ในช่วงที่ดีของพวกเขามา นี่คือส่วนที่2ของหมวดเนวีอีม ที่เรียกว่าหมวดผู้เผยพระวจนะยุคหลัง ประกอบไปด้วยงานเขียนเล่มใหญ่3เล่ม และเล่มเล็ก12เล่ม ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้เผยพระวจนะแต่ละคน การออกแบบเช่นนี้เป็นอย่างจงใจ เพื่อให้พวกเขาระลึกถึงบรรพชน3บวก12คนจากปฐมกาล ซึ่งเรื่องราวความล้มเหลวของคนเหล่านั้น มีเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังในอนาคตอยู่ คำพยากรณ์ในหนังสือม้วนเหล่านี้เต็มไปด้วยการอ้างอิงซึ่งโยงกลับไปยังเรื่องราวในโทราและหมวดผู้เผยพระวจนะ และหนังสือม้วนเหล่านี้ก็ดำเนินเรื่องต่อไป งานของผู้เผยพระวจนะชาวอิสราเอลคือการเป็นเหมือนโมเสสคือการตำหนิอิสราเอลในความผิดพลาดและฉ้อฉลของพวกเขา และเตือนพวกเขาถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา นั่นคือวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้และการพลัดถิ่นไปในบาบิโลน แต่เหล่าผู้เผยพระวจนะก็ยังสัญญาว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ นั่นคือเพื่อชำระประชากรของพระองค์ และสร้างพวกเขาให้เป็นอิสราเอลใหม่ ซึ่งสัตย์ซื่ออย่างที่อับราฮัมเคยเป็น พวกเขาจะดำเนินชีวิตในพันธสัญญาแห่งความสัมพันธ์กับพระเจ้า ภายใต้การนำของผู้ปกครองที่สัญญาเอาไว้ ผู้ถูกบรรยายว่าเป็นโมเสสใหม่ แต่จะถูกเรียกว่าดาวิด เขาจะเป็นผู้รื้อฟื้นพระพรของพระเจ้าที่มีต่อทั้งโลก ข้อสรุปของเนวีอีมนั้นเป็นเหมือนกับในโทรา ซึ่งเป็นการเขียนสรุปโดยอาลักษ์ผู้เผยพระวจนะ พวกเขามองกลับไปยังเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น และกระตุ้นให้ผู้อ่านรอคอยการมาถึงของผู้เผยพระวจนะคนใหม่ ที่เหมือนกับโมเสสซึ่งพวกเขาเรียกว่าเอลียา เขาจะประกาศการมาถึงของพระเจ้าของอิสราเอลเพื่อจะชำระและช่วยประชากรของพระองค์ จากตรงนี้เราจะเข้าสู่ส่วนที่3ของทานัค และเป็นส่วนสุดท้ายคือ เคทูวีม ซึ่งเป็นชุดหนังสือม้วนที่เนื้อหาค่อนข้างหลากหลาย แต่ละเล่มถูกออกแบบมาให้เชื่อมโยงกลับไปยังประเด็นหลักต่างๆ จากในโทราและในหมวดผู้เผยพระวจนะ แต่ก็พัฒนาประเด็นเหล่านั้นให้ไปไกลขึ้นผ่านทางการอ้างอิงที่ละเอียดซับซ้อน ตัวอย่างเช่น หนังสือม้วนสดุดีเริ่มต้นด้วยกลอน2บทที่สอดคล้องกับตอนเริ่มต้นของโทราและหมวดผู้เผยพระวจนะ ในสดุดีบทแรกเราได้พบกับผู้ชอบธรรม ที่ถูกบรรยายเป็นเหมือนกับโยชูวาใหม่ คือเป็นผู้นำยิ่งใหญ่ที่ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า เขาเป็นเหมือนกับกษัตริย์ที่โมเสสได้สัญญาเอาไว้ และเป็นเหมือนกับต้นไม้แห่งชีวิตนิรันดร์ในสวนเอเดน จากนั้นสดุดีบทที่2ก็อธิบายถึงคนผู้นี้ เขาคือกษัตริย์ที่ถูกสัญญาไว้คือพระบุตรของพระเจ้าจากเชื้อสายของดาวิดผู้ที่จะมาจัดการกับความชั่วร้ายท่ามกลางประชาชาติและรื้อฟื้นพระพรของพระเจ้าที่จะมีไปทั่วโลกแล้วสดุดีทั้งเล่มก็สอนประชากรของพระเจ้าเกี่ยวกับการอธิษฐานในขณะกำลังรอคอยความหวังในอนาคตนี้แล้วก็มีหนังสือม้วนแห่งปัญญาซึ่งพูดถึงปัญหายากที่สุดที่ปรากฏในเรื่องราวจากโทราและหมวดผู้เผยพระวจนะ สุภาษิตนั้นฟังดูแล้วเหมือนโมเสสในโทราจงวางใจในพระเจ้าจงสัตย์ซื่อและเชื่อฟังและท่านจะมีสันติสุขและประสบความสำเร็จแต่จากนั้นปัญญาจารย์กับโยบก็มาสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนของอิสราเอลด้วยการบอกว่าเราก็ลองทำแล้วแต่มันก็ไม่ง่ายเลยพระธรรมทั้งสามเล่มนี้เปี่ยมด้วยบทสนทนาที่ลุ่มลึกเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอย่างฉลาดในโลกแสนดีแต่ก็วุ่นวายพระธรรมสองเล่มสุดท้ายของทานัคมีความสำคัญอย่างมากหนังสือม้วนของดาเนียลมองย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์ยาวนานของอิสราเอลที่เต็มไปด้วยความล้มเหลวและความทุกข์ลำบากแต่ก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประตูแปลกประหลาดที่นำไปสู่ความหวังแห่งอนาคตใหม่ของโลกนี้วันหนึ่งมนุษย์ใหม่ตามที่สัญญาไว้ในโทราและในหมวดผู้เผยพระวจนะจะมาถึงเขาจะถูกเหยียบย่ำโดยมนุษย์มีความโน้มเอียงจะทำความชั่วร้ายแต่พระเจ้าจะพิสูจน์ว่าเขาคือฝ่ายถูกและยกเขาขึ้นเพื่อปกครองโลกนี้ด้วยอำนาจของพระเจ้า และสุดท้ายพระธรรมพงศาวดารเล่าเรื่องทั้งหมดในทานัคซ้ำอีกครั้งตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงครั้นอิสราเอลกลับมาจากพลัดถิ่นผู้เขียนเน้นไปที่พระสัญญาของพระเจ้าต่อดาวิด ถึงกษัตริย์ในอนาคตที่จะรวบรวมประชากรของพระเจ้าเข้ามาในเยรูซาเล็มใหม่และจะนำพระพรของพระองค์ไปยังบรรดาประชาชาติประโยคสุดท้ายในหนังสือม้วนพงศาวดารสอดคล้องกับเนื้อหาสำคัญจากทานัคทั้งเล่มทั้งหมดนี้เพื่อหล่อเลี้ยงความหวังที่จะได้กลับจากการพลัดถิ่นชี้ถึงการมาถึงของคนอิสราเอลที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและเขาจะขึ้นไปและรื้อฟื้นเยรูซาเล็มใหม่ทานัคนั้นเป็นชุดหนังสือม้วนภาษาฮีบรูโบราณที่ยิ่งใหญ่และถูกเรียบเรียงด้วยความตั้งใจงานเขียนหลากหลายจากช่วงเวลาต่างๆในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลถูกร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันเกี่ยวกับพันธสัญญาของพระเจ้าถึงอิสราเอลและมวลมนุษยชาติงานเขียนเหล่านี้ควรค่าแก่การอ่านและใคร่ครวญตลอดชีวิตเพราะถ้อยคำที่มนุษย์เขียนเอาไว้เหล่านี้ทำให้เราได้พบกับพระปัญญาของพระเจ้าและความหวังในอนาคตซึ่งยังคงพูดคุยกับเราอยู่ในทุกวันนี้